หลับก็รับตังค์ด้วยพลัง Facebook สร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมทำหนึ่งโพสต์นะครับหนึ่งวันแล้วก็ เจ็ดพัน กว่าแชร์นะครับ มีคนเนี่ยเข้าถึงเนี่ยเกินล้านเนี่ยภายในโพสต์เดียว ด้วยวิธีที่ไม่ต้องยิงโฆษณาหรือว่ายิง ad เลย มีวิธีการยังไงนะครับ นี่คือยอดดูที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งล้านนะครับห้าแสนนะครับนะอันนี้คือหนึ่งล้านห้าแสนนะฮะที่ยอดคนเนี่ยเข้ามาชมนะครับ ต้องบอกว่าอันเนี้ยผมเนี่ยนะครับนะมีเพียงแค่หนึ่งรูปภาพนะครับสองก็คือข้อความนะครับนะซึ่งข้อความเองเนี่ยนะครับก็สร้างมาจากการที่เราเนี่ยใส่คำสั่งลงไปแล้วก็ได้ตัวที่เป็นข้อความขึ้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับเป็นผู้ติดตามเนี่ยผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณเนี่ยยี่สิบกว่าดอลนะครับนะรายได้เนี่ยมาจากไหนครับทุกคนนะรายได้เนี่ยมาจากการสร้างเนื้อหานะครับนะก็คือของ Facebook นั่นเองนะครับ นี่เพียงแค่หนึ่งโพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปนะแต่ต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำเงินจากแค่โพสต์ที่เป็นรูปภาพหรือข้อความอย่างเดียว มันยังมีวิดีโออีกถูกไหมครับ สามารถทำเงินได้นะ มี story สามารถที่จะทำเงินได้นะ วิธีการทำเงินเนี่ยบน Facebook เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะ โพสต์นี้ผมก็ทำด้วยมือถือเท่านั้นเองนะครับ นี่ต้องให้ดูนะครับว่านี่คือข้อความนะครับ ข้อความที่เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยนะครับใช้ เอ ไอ เนี่ยในการที่จะสร้างข้อความนะครับ ภาพนี้นะครับผมก็แคปหน้าจอจากมือถือนะครับ เห็นไหมนี่นะฮะนะก็เป็นตัว เอ ไอ ต่างๆ ที่ยอดไลค์เนี่ยนะครับ ห้าพัน แล้วก็แชร์ไปนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แชร์นะครับ ผมได้รวบรวมนะครับสิ่งต่างๆนะไว้นะฮะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า อีบุ๊ก อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะ ตัว อีบุ๊ก เนี้ยนะครับชื่อว่าหลับก็รับตังค์ด้วยพลัง Facebook นะครับเป็นเครื่องปั๊มเงินนะฮะเพียงแค่ราคาหลักร้อยนะครับ ผมสะสมประสบการณ์เนี่ยนะครับ เกิน สิบ ปีนะที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ แล้วก็ทำเพจเนี่ยมาค่อนข้างยาวนานนะ และนะครับนะผมก็ทำเป็นสรุปมาเลยนะครับนะให้กับทุกคนเนี่ยอยู่ในนะฮะหนังสือเล่มนี้นะครับเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเราสามารถที่จะทำเงินได้ อันนี้คือเป็นยอดเงินที่เกิดขึ้นจากจากผลลัพธ์จริง ไม่ใช่ทฤษฎีอะไรต่างๆเลยนะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับ มียอดเงินเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ยอดเงินเนี่ยเกิดจากอะไรอ่าฟังดีๆแล้วก็ฟังให้จบคุณจะได้นึกภาพออกว่าเฮ้ยเงินมันมาจากไหนครับครูนะครับ มาจากสิ่งที่เรียกว่าวิดีโอเออคุณสามารถที่จะทำวิดีโอได้ด้วยนะ มาจากสิ่งที่เรียกว่าคลิป reel นะอันนี้เราสามารถทำคลิปสั้นๆได้ มาจากสิ่งที่เรียกว่า story นะครับอ่ะผมซูมให้ดูนะนะครับเนี่ยนะฮะ มาจาก story มาจากข้อความหรือแม้กระทั่งมาจากโบนัสนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะฮะวิธีการต่างๆนะครับ ผมจะรวบรวมไว้อยู่ในอีบุ๊กนะครับ